เขาคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อตัวคุณกำลังจะ move on ตัวคุณกำลังจะเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีทั้งตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูเป็น guideline เนาะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะ แน่ๆแล้วแหละว่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการแยกย้ายกันไปแล้ว มีการเลิกรากันไปแล้วเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party อะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอะจับต้นชนปลายไม่ได้ ตัวคุณเองอะไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณกันแน่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้กันแน่นะคะ แล้วก็ ดูเหมือนกับว่าคำพูดของเขาอะดูเป็นความดูเป็นคำพูดที่ มีความหนักแน่นนะ แต่ว่ามันแฝงไปด้วยความแบบ ไม่จริงจัง มันแฝงไปด้วยคือจะบอกง่ายๆว่าถ้าเขาพูดอะไรอะ ถ้าคนที่ตามไม่ทันเกมเขาอะนะ ถ้าคนที่ไม่ทันเกมเขาก็คือจะหลงเชื่อได้ง่ายมาก แต่ว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าไม่จริงแล้วแหละ คำพูดแบบนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะจริงแล้ว เพราะว่าพูดมาหลายครั้งแล้ว คือทำไม่ได้สักครั้งอะไรอย่างเงี้ย เออ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า พูด พูดไว้ก่อน ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ไม่รู้ พูดไว้ก่อน คือหว่านแหไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ energy จากไพ่นะคะ ขอดูหน่อยนะว่า แล้วถ้าตัวเขาเนี่ยรู้ว่าคุณกำลังจะ move on ตัวเขาเนี่ยรู้ว่าคุณกำลังจะเปิดใจให้คนใหม่ๆ เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เออ กลับรู้สึกหวงนะ กลับรู้สึกว่าหวง อยากไปทวงคุณคืนมาอะไรอย่างเงี้ย เออ energy จากไพ่นะคะ แล้วเขาจะรู้สึกอะไรยังไงอีกคะ รู้สึกว่า แบบหวงอะ เออ energy จากไพ่คือหวงเลย แต่ว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ คุณทั้งคู่อาจจะมีการแยกย้ายกันไปแล้ว อาจจะ คือตัวเขาอาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้อะค่ะ เออ แต่ถามว่าหวงไหมหวง คิดเยอะ เป็นกังวล ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี อยากเอาคุณคืนมานะ อยากเอาคุณคืนกลับมานะ แต่ว่าก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ อาจจะเป็นหนึ่ง เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว สอง คุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้ว หรือว่าอาจจะมีการแบบ คือคุยกันแบบว่าตัดขาดกันไปเลย คือมันรุนแรงอย่างนั้นเลย มันก็เลยทำให้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้เยอะนะคะ อืม แล้วเขาจะทำอะไรไหมหลังจากนี้ อืม ถามว่าจะทำอะไรไหม อย่างที่บอกไปว่าทำอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าเขามีคนของเขาคอยคุมอยู่ เห็นไหมคะ มาคู่กันเลย เขามีคนของเขาคุย คอยคุมอยู่ แต่ถามว่าเขาโกรธไหม เขาโกรธมาก เขารู้สึกไม่พอใจอย่างมากกับการที่ตัวคุณเนี่ยจะเปิดใจให้คนใหม่ๆ ตัวคุณเนี่ยจะกำลังจะ move on ตัวคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ๆ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะไม่พอใจแบบเยอะมากๆอะค่ะ energy จากไพ่ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ เขาทำอะไรมากไม่ได้ อย่างมากสุดนะ ทำได้เพียงแค่แบบเออนั่งดูเฉยๆ ดู คุณกับคนใหม่ของคุณนั่งกินข้าวด้วยกัน นั่งดูเฉยๆ ดูอยู่ห่างๆด้วยนะ คือทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ